นิ่งไม่เกี่ยวนิ่งก็โดนด้วยเหรอ
ไม่เกี่ยวลบแต่รูปนี่อย่างเดียวกูคัดเลือกรูปได้
กูผิดกันเลยนี่ แม่ง กูมาผิดตอนกลับเวรกรรม
ใช่
ในเสือ
โอ้มืดเดี๋ยวนึง
นี่นั่งดูอยู่ไม่มีเหมือนกันมองไม่เห็น
มีกล้องหน้าด้วยใช่ไหมเพิ่งรู้เหรอ
ไม่มี
แม่ขึ้นมาอย่างนี้แล้วไม่ลอยจังเลย
กดติดวิญญาณไหน
เฮ้ย
กดติดวิญญาณ
มีแต่กระดูก
อันไหนอ่ะ
นี่
เหลือแต่คน
ไดโนเสาร์กินหรือเปล่าวะ
มีอีกแล้วมีอีก
ไดโนเสาร์กิน
เฮ้ยโครงมันอยู่แบบนั้นเหรอ ไม่น่านั่งเลยอะโครงมัน
นี่
ระแวงยัง
โบแน่น
โค้งแบบนี้ไม่ใช่
หนึ่งสอง
มันนั่งไม่ได้เลยแบบนี้
ไม่
เริ่มหา
มันแค่เอาไอ้นี้ออก
หาโฟกัสไม่เจอ
นิดเดียวนะเว้ย
มันแคบนี่ไม่ใช่
ใช่
มันเป็นสำหรับ
เฮ้ย
มันสำหรับช่างที่
ช่างมา
แน่น
ของเราสายแล้วเนี่ยสายแล้ว
อย่าขยับมากเว้ย
อ๋อเห็น
โบโบโบ
มันสายนะ
แน่นอน
มันเสียวนะ
หนึ่งสองสาม เอาไว้อีกโบ
มันแกงวะ
หนึ่งสองสาม
รู้สึกมันแปลก
ร้อนเปียก